สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูนุชค่ะ
ครูกิฟค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้นะคะ ในหน่วยความปลอดภัยนะคะ เรื่องใช้เครื่องใช้ในครัวอย่างปลอดภัยนะคะ ที่บ้านเด็กๆมีห้องครัวไหมคะ ห้องครัวนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ สะกดว่า K I T C H E N
Kitchen.
แปลว่าห้องครัวนะคะ ห้องครัวนะคะคือห้องที่เราใช้ทำอาหารนะคะ หรือทำกับข้าวหรือทำของกินนั่นเองนะคะ ซึ่งในห้องครัวนะคะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอันตรายนะคะ เด็กๆไม่ควรไปหยิบจับนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นอันตรายในห้องครัวกันนะคะ 1 นะคะ เตาแก๊สนะคะ ภาษาอังกฤษสะกดว่า G A S T O V E
Gas stove.
แปลว่าเตาแก๊สนะคะ เด็กๆคะ คำว่าเตานะคะ สะกดนะคะ ตอเอา เตา นะคะ เวลาที่คุณแม่นะคะทำกับข้าวนะคะ คุณแม่ก็จะใช้ในเรื่องของเตาแก๊สนะคะ เตาแก๊สเนี่ยเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีเชื้อเพลิงนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆเข้าไปใกล้นะคะ ก็อาจเป็นอันตรายได้นะคะ เพราะว่าเตาแก๊สนะคะ จะมีประกายไฟนะคะ เด็กๆจะเข้าไปใกล้ไม่ได้นะคะ เด็กๆเป็นเด็กนะคะ เด็กๆไม่ควรเปิดแล้วก็ปิดเตาแก๊สเองนะคะ ควรให้คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ เป็นคนที่เปิดหรือปิดเตาแก๊สนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องใช้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆจะต้องระมัดระวังนะคะ เวลาใช้นะคะ เด็กๆไม่ควรหยิบจับนะคะ คือมีดนะคะ คำว่ามีดนะคะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ K N I F E
Knife.
แปลว่ามีดค่ะ คำว่ามีดนะคะ สะกดภาษาไทยนะคะ ม อี ด มีดนะคะ มีดนะคะ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในครัวนะคะ ใช้สำหรับหั่นผักหั่นหมูนะคะ มีดนะคะจะมีความแหลมคมนะคะ ฉะนั้นเด็กๆนะคะจะไปหยิบหรือไปจับไม่ได้นะคะ เวลาใช้นะคะ ก็จะต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ ถ้าไม่ระมัดระวังนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุ เช่น มีดบาดมือนะคะ ซึ่งจะเป็นอันตรายนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กๆนะ เด็กๆไม่ควรหยิบจับมีดนะคะ ถ้าเราอยากจะปอกผลไม้ทานนะคะ เด็กๆเป็นเด็ก เด็กๆก็สามารถบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ช่วยปอกให้ได้นะคะ เครื่องใช้ต่อไปนะคะ คือกระทะนะคะ คำว่ากระทะนะคะ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ P A N
Pan.
แปลว่ากระทะนะคะ สะกดเป็นภาษาไทยนะคะ กรออะกะ ทออะทะ กระทะ กระทะนะคะ เป็นเครื่องใช้นะคะในครัวนะคะ ใช้สำหรับทำอาหารนะคะ เช่น ทอด ผัดนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้ความร้อนนะคะ เราก็จะมีวิธีระมัดระวังตัวเองนะคะ จากการใช้กระทะก็คือขณะที่คุณพ่อคุณแม่นะคะทำอาหารอยู่นะคะ เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะ เพราะว่ากระทะนะคะ ใช้ความร้อนบางทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถ้าโดนผิวหนังเด็กๆนะคะ เมื่อโดนความร้อนนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดบาดแผลผุพองได้นะคะ เครื่องใช้ในครัวต่อไปนะคะ ที่เราควรระมัดระวังนะคะ คือหม้อนะคะ เด็กๆค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ สะกดว่า P O T
Pot.
แปลว่าหม้อค่ะ สะกดเป็นภาษาไทยนะคะ หอ มอ หมอ ไม้โท หม้อ นะคะ หม้อนะคะ เป็นเครื่องใช้ในครัวนะคะ ใช้สำหรับทำอาหารประเภทต้มนะคะ ซึ่งจะใช้ความร้อนในการต้มนะคะ ฉะนั้นนะคะ เวลาที่คุณแม่ทำกับข้าวนะคะ เด็กๆนะคะ จะต้องไม่ไปหยิบหรือไปจับหม้อนะคะ เพราะอาจเป็นอันตรายนะคะ ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มีบาดแผลผุพองได้นะคะ เด็กๆค่ะ เวลาที่คุณแม่นะคะทำอาหารอยู่ในครัวนะคะ เด็กๆนะคะไม่ควรเข้าไปใกล้นะคะ เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ โดยเฉพาะนะคะ เตาแก๊สนะคะ หรือว่ามีดนะคะ เด็กๆยังเป็นเด็กอยู่นะคะ เตาแก๊สนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรเปิดเตาแก๊สเองนะคะ มีดนะคะ เด็กๆก็ไม่ควรหยิบหรือนำมาใช้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักระมัดระวังตัวเองนะคะ จากอันตรายที่เกิดในห้องครัวนะคะ วันนี้นะคะ ครูนุชกับครูกิ๊กนะคะ ก็จะมาพาเด็กๆนะคะ ฝึกการนับจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกการนับจำนวนกันนะคะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ อันนี้คือมีดนะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวนะคะ ที่เราต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อย่างเช่นในมือคุณนุชเห็นไหมคะ คุณนุชเกิดอุบัติเหตุจากการใช้มีดนะคะ ฉะนั้นเด็กๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะก็จะมาพาเด็กๆนับจำนวนและเรียนรู้เลขไทยนะคะ1ถึง10นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้แล้วก็นับด้วยกันนะคะ เรานับพร้อมกันนะคะ 1ต่อไปนะคะ 2 3 3แล้วอะไรคะ 4นะคะ 4 4แล้วอะไรคะ 5นะคะ 5ต่อไปแล้ว 6นะคะ เด็กๆค่ะ 6 6ต่อไปนะคะ 7 7แล้ว 8นะคะ 8แล้ว 9นะคะ 9แล้ว 10นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนการนับอีกทีนะคะ 1
1
2
2
3
3
4
4
5
5
6
6
7
7
8
8
9
9
10
10
เด็กๆนับตามไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเขียนชื่อนะคะ นามสกุล ชั้นอนุบาล 3/1 นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ใบงานหน่วยความปลอดภัย เรื่องความปลอดภัยในครัวนะคะ เด็กๆดูคำนี้นะคะ ป ล อ ด ปลอด พ อะ ยอ ภัย ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยก็คือการที่เราดูแลตัวเองอย่างปลอดภัยนะคะ รู้จักระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะ ออ่างนะคะ ย่อมาจากคำว่า อันตรายนะคะ ออะนออัน ตอลดรูปสระอะ ตออะตะ ลออายอลาย คำนี้อ่านว่าอันตรายนะคะ เราจะต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ ถ้าเป็นอันตรายนะคะ เราก็จะไปเข้าใกล้นะคะ หรือสัมผัสไม่ได้นะคะ อันนี้โจทย์นะคะ สั่งว่าให้สนทนาสังเกตภาพแล้วเขียนปอปาและออ่าง แทนคำจากด้านบน ภาพเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆเขียนคำว่าปลอดภัยตรงนี้ก่อนเลยนะคะ มีตัวปอปา ลอลิง ออ่าง ดอเด็ก นะคะ คำว่าปลอด แล้วก็คำว่าภัยค่ะ พอสำเภา ไม้หันอากาศ ยอยักษ์นะคะ ปลอดภัยเราแทนด้วยพยัญชนะตัวปอปานะคะ ต่อไปนะคะ อันตรายนะคะ ออ่าง ไม้หันอากาศ นอหนู ตอเต่า รอเรือ สระอา แล้วก็ยอยักษ์นะคะ คำนี้อ่านว่าอันตรายนะคะ เราใช้พยัญชนะตัวออ่างนะคะแทน อันนี้ให้เด็กๆดูนะคะ เมื่อต้องเปิดเตาแก๊ส อย่างที่คุณนุชได้สอนนะคะ เมื่อเราเปิดเตาแก๊ส ถ้าข้อที่1 เปิดเตาแก๊สต้มน้ำด้วยตนเอง อันนี้ทำได้ไหมคะ ไม่ได้นะครับ จะปลอดภัยหรือว่าอันตรายคะ อันตรายนะคะ เราก็เอาออ่างไปเติมนะคะ เด็กๆเขียนออ่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อต้องเปิดเตาแก๊ส ให้คุณแม่เปิดเตาแก๊สต้มน้ำให้ อันนี้คือปลอดภัยนะคะ ใช้พยัญชนะตัวปอปาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เครื่องใช้ในครัวที่เป็นอันตรายนะคะ อันแรกนะคะ มีดนะคะ เด็กๆ ภาษาอังกฤษว่า K N I F E นะคะ knife แปลว่ามีดนะคะ ให้เด็กๆเขียนนะคะ ตามแบบนะคะ มีตัว K นะคะ ให้เด็กๆเขียนพิมพ์เล็กนะคะ N I F E ต่อไปนะคะ เขียนคำว่ามีดนะคะ ม อี ดอ มีดนะคะ ม มม้าค่ะ สระอี 1ขีดนะคะ ดอ ดอเด็ก ม อี ดอ มีด ต่อไปนะคะ ที่อยู่ในครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือถังแก๊สนั่นเองนะคะ ถังแก๊สนะคะ เป็นอุปกรณ์เชื้อเพลิงนะคะ เด็กๆขาจะมีวาล์วเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญเด็กๆจะไปเปิดเล่นไม่ได้เลยนะคะ อาจทำให้ระเบิดนะคะ ถึงขั้นไฟไหม้ได้นะคะ คำว่าแก๊สนะคะ สะกดนะคะ G A S แก๊สนะคะ แปลว่าแก๊สนะคะ กอแอสอแกะไม่ตีแก๊สนะคะ เด็กๆก็เขียนมีตัว G A S แก๊สนะคะ แล้วก็เขียนภาษาไทยนะคะ สระแอ กอไก่ สอเสือ แล้วก็ไม้ตีนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีสองภาพนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาฝึกเขียนเลขไทย 1 ถึง 10 เดี๋ยวเราทวนการนับอีกทีนะคะ ก่อนจะเขียนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวเรามาเขียนกันนะคะ เด็กๆค่ะ เริ่มที่เลข 1 ต่อไป 2 ค่ะ 3 ค่ะ 4 ค่ะ 5 ค่ะ 6 ค่ะ 7 ค่ะ 8 ค่ะ 9 ค่ะ และ 10 นะคะ มี 1 กับ 0 ค่ะ เด็กๆเสร็จไหมคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าเด็กๆนะคะจะต้องนำใบงานนะคะ ใส่ถุง Learning Bag นะคะ แล้วก็ทุกวันจันทร์นะคะ เด็กๆต้องนำกลับมาส่งคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันนะคะ เด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสืออ่านภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ และให้เด็กๆเปิดหนังสืออ่านภาษาไทยนะคะ ไปที่หน้า 13 นะคะ เด็กๆเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆชี้แล้วอ่านไปพร้อมครูนุชนะคะ จออีจี จีเอกจี จีโทจี้ จีตีจี จีจัตวาจี จีจีจี้จีจี ตออีตี ตีเอกตี ตีโทตี้ ตีตีตี ตีจัตวาตี ตีตีตี้ตีตี ต่อไปชี้ตรงนี้นะคะ กออูกู กูเอกกู กูโทกู้ กูตีกู กูจัตวากู กูกูกู้ กูกู ต่อไปชี้ตรงนี้นะคะ บอใบไม้นะคะ บออูบู บูเอกบู บูโทบู บูตีบู บูจัตวาบู บู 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 ต่อไปชี้ตรงปอปานะคะ สระเอนะคะ ปอเอเป เปเอกเป เปโทเป้ เปตีเป เปจัตวาเป๋ เป เป เป้ เป เป๋ ต่อไปสระเอดอเด็กค่ะ ดอเอเด เดเอกเด เดโทเด เดตีเด เดจัตวาเด เด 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 ต่อไปนะคะสระโอออ่างค่ะ อโอโอ โอเอกโอ โอโทโอ โอตีโอ โอจัตวาโอ โอ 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 สระแอกอไก่ค่ะ กอแอแก แกเอกแก แกโทแก้ แกตีแก แกจัตวาแก่ แก แก่ แก้ แก แก่ ต่อไปนะคะ จอจานสระอค่ะ จออจอ จอเอกจอ จอโทจ้อ จอตีจอ จอจัตวาจ๋อ จอ จ่อ จ้อ จอ จ๋อ ต่อไปนะคะสระไอตอเต่าค่ะ ตอไอไต ไตเอกไต ไตโทใต้ ไตตีไต ไตจัตวาไต ไตไต่ใต้ไต ไต ต่อไปนะคะ ตอเต่าสระเอียค่ะ ตอเอียเตีย เตียเอกเตีย เตียโทเตี้ย เตียตีเตีย เตียจัตวาเตีย เตียเตียเตี้ยเตียเตีย เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวันนะคะ การที่เราฝึกอ่านหนังสือทุกวันนะคะ เราก็จะเป็นเด็กที่อ่านหนังสือเก่งนะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ ครูนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้รับความรู้นะคะ ในหน่วยความปลอดภัยเรื่อง ความปลอดภัยนะคะ จากเครื่องใช้ในครัวนะคะงั้นเด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวัง อย่างเช่นนะคะ ขณะที่คุณแม่นะคะกำลัง ทำอาหารอยู่นะคะเช่นคุณแม่กำลังตั้งเตาแก๊สนะคะ เปิดเตาแก๊ส แล้วก็กำลังใช้กระทะหรือว่าใช้หม้อนะคะ ต้มน้ำหรือทำกับข้าวอยู่นะคะ เราก็ไม่ควรที่จะ
เข้าไปใกล้หรือเข้าไปเล่นแถวๆนั้นค่ะ
ใช่ ไม่ควรเข้าไปใกล้หรือเข้าไปเล่นนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิด
ค่ะ อุบัติเหตุร้ายแรงได้ค่ะ
อุบัติเหตุร้ายแรงได้นะคะ เช่น มีอะไรบ้างคะครูกิฟต์คะ
อาจจะโดนมีดบาด น้ำร้อนลวกค่ะ
น้ำร้อนลวกนะคะ ซึ่งโอ้โห ถ้าโดนนะคะ จะเป็นบาดแผลพุพองนะคะ
ค่ะ
จะเจ็บมากนะคะ แล้วมีอะไรอีกคะครูกิฟต์คะ เตาแก๊ส ถ้าเกิดว่า เราเป็นเด็กเราไปเปิด เราไม่รู้เป็นยังไงคะ เกิดระเบิดขึ้นมา เป็นยังไงคะ
ไฟไหม้บ้านได้ค่ะ
ใช่ ก็จะทำให้เกิดไฟไหม้บ้านได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ ในห้องครัวนะคะ ซึ่งอุปกรณ์บางอย่างนะคะ เด็กๆจะต้องไม่ไปหยิบจับนะคะ
ค่ะ
จะต้องหรือถ้าเด็กๆอยากจะหยิบจับ เด็กๆก็ต้องถามผู้ใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ครูนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้นะคะ ในเรื่องความปลอดภัยนะคะ ในการใช้เครื่องใช้ในครัวนะคะ วันนี้ครูนุชกับครูกิฟต์นะคะ ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ